หลังจากประกาศตัวโดน GOT7 ไอดอลวงชื่อดังตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อไม่ถึงเดือน แถมยังทำ YouTube เมื่อเต้ยโดน GOT7 ตกก้าวเข้าด้อมอากาเซ่เต็มตัวสำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่อเต้ยพงศกร ที่ล่าสุดทำเอาสตูดิโอ เวิร์กพอยท์แทบแตก เมื่อหนึ่งในสมาชิกอย่างแจ็คสันหวัง ลงจากรถพุ่งเข้าหาหนุ่มเต้ยเพื่อถ่ายรูปคู่ งานนี้บอกได้เลยว่าคนแห่แชร์คลิปกันเพียบ พร้อมแคปชั่นสุดอิจฉา เต้ยสบายดีอยู่ใช่ไหม ชีวิตติ่งคอมพลีทแล้ว
แต่เข้าจีนก็รู้ว่าตัวเองแซ่หวัง หวังลมลมแล้งแล้ง
ฝันเห็นงานแต่งงานของเราฝันว่าเราจับมือด้วยกัน
พอเถอะ แต่เข้าจีนก็รู้ว่าตัวเองแซ่หวัง หวังลมลมแล้งแล้ง
ฝันเห็นงานแต่งงานของเราฝันว่าเราจับมือด้วยกัน
พอเถอะ